สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนุชดาอีกแล้วนะคะ ในวิชาวรรณคดีลำนำก่อนที่จะเริ่มเรื่องศึกมายราบนะคะ คุณครูขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับทศกัณฐ์ก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์จะต้องรู้จักตัวละครเกือบทุกตัวนะคะ ทศกัณฐ์ก็เป็นตัวละครตัวเอกตัวหนึ่งของเรื่องนะคะก่อนที่ จะ เริ่มเรื่องกันนะคะ เราก็มารู้จักทศกัณฐ์ในเรื่องรามเกียรติ์กันก่อนนะคะ ชาติที่แล้วของทศกัณฐ์เนี่ยมีชื่อว่านนทุกหรือนนทกนะคะ ชาติกำเนิด ก่อนที่จะเป็นนนทกเนี่ยเคยเป็นพรหมมาก่อน เคยเป็นพรหมชื่อว่าอนันตพรหมนะคะ ถึงจะอยู่ในชั้นพรหม เป็นเทวดาก็ยังมีใจอิจฉาริษยา ไม่พอใจที่พระอิศวรแต่งตั้งให้พรหมรุ่นน้ององค์หนึ่ง มียศสูงกว่า ซึ่งเป็นพระพรหมธาดาปกครองในชั้นพรหม ทั้งหมดนะคะ โดยที่คือน้อยใจอ่ะไม่ไม่ได้เรียงตามอาวุโสก็เลยไม่เข้าร่วมพิธีเทวสมาคมกับพระพรหมองค์อื่น แล้วก็ไม่ไปแสดงความยินดีตอนที่พระอิศวรปราบตรีบุรัมได้นะคะ พระอิศวรก็เลยให้ เดี๋ยวเรื่องปราบตรีบุรัมคุณครูจะเล่าอีกทีหลังนะคะ พระอิศวรก็เลย ให้เอ่อให้พญาอนันตนาคราชนะคะ ไปตามไปตามมาเฝ้าแล้วก็ประกาศให้เทวดานางฟ้าทั้งหลาย ได้ทราบว่าอนันอนันตพรหมเนี่ย มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความอวดดีโอหัง ไม่ได้มีความเคารพ พระอิศวรเลย ก็เลยพระอิศวรก็เลย ขอสาปให้อนันตพรหมนี่เป็นนนทุกหรือนนทกมีหน้าที่เฝ้า อัฒจันทร์คอยล้างเท้าเทวดา พอพ้นคำสาปปุ๊บเครื่องประดับของอนันตพรหมก็หายไปหมด อนันตพรหมก็เลยกลายเป็นนนทกนะคะหรือ อสูรนนทุกพรหมซึ่งเป็นพนักงานตักน้ำล้างเท้าเทวดามักจะถูกเทวดากลั่นแกล้งด้วยการทุบโขกศีรษะนะคะดึงผมจนหัวล้าน ด้วยเหตุนี้นะคะก็เลยทูลขอนิ้วเพชรกับ พระ พระอิศวรนะคะ ซึ่ง นิ้วเพชรเนี่ย ไปชี้ผู้ใดผู้นั้นก็ตายนะคะ ด้วยความแค้นที่เทวดา มากลั่นแกล้งนนทกนะคะก็เลยนนทกก็เลยชี้นิ้วไปที่เทวดาตายเป็นจำนวนมากเลยนะคะพระอิศวรก็มีองค์การให้พระนารายณ์เนี่ย ไปปราบนนทกนะคะ พระนารายณ์ก็ ก็อวตารมาเป็นอัปสรคือนางฟ้าชื่อว่านางอัปสรกัญญา บางบาง บางฉบับก็บอกว่านางเทพอัปสรหรือบางสุวรรณอัปสรนะคะ ทีนี้ นนทกก็ เห็นนางเทพอัปสรหรือนาง อัปสรกัญญาก็เลยเกี้ยวพาราสีนะคะนางอัปสรกัญญาก็เลยกล่าวว่า หากรักจริงจะต้องรำตาม ตามตนทุกท่านะคะนนทกก็ตอบตกลงทั้งสองรำอยู่หลายเพลงจนถึงท่าชี้ที่ขานนทกก็ หลงกลทำตามกระดูกขาจึงหายไปเพราะเดชของนิ้วเพชร แล้วก็ล้มลงพระนารายณ์ก็เลยคืนร่างแล้วก็ก้าวพระบาทเหยียบหน้าอกของนนทก พระนารายณ์ก็จะชี้เหตุ ที่ลงทันนนทกแล้วก็ สาบว่าถึง ถึงมึงจะมีฤทธิ์เกิดเป็นวงพรหมมีเศียรสิบเศียรยี่สิบหัตถ์ถอดดวงใจไว้จากกาย ก็คงจะฆ่ามึงให้ได้มึงจะเกิดชาติใดกูก็จะตามไปล้างมึงทุกชาติแล้วสัง สังหารลงนนทกลงไป จุติไปอุปาติกาไปเป็น เอ่อที่ไปไปอยู่ที่เขาไกรลาศหลังจากนั้นก็นนทกก็บำเพ็ญเพียรด้วยการบรรเลงดนตรี ครั้นพระอิศวรได้สดับ ก็พอพระทัยในเสียงดนตรีก็จึงประทานพรให้ว่าให้เกิดในวงพรหมมีสิบเศียรยี่สิบหัตถาถอดดวงใจออกมาจากกายได้แล้วก็ ให้พรหมลิขิตกำหนดอายุพันหนึ่ง เป็นกำหนด หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นอสูรบนเกาะลงกาชื่อทศกัณฐ์ทีนี้กล่าวถึงนางเทพอัปสรหรืออัปสรกัญญานะคะซึ่งเป็น ปางหนึ่งของพระนารายณ์นะคะที่อวตารมาเป็นหญิงสาว ชื่อในรามายณะก็คือนางโมหินีนะคะเป็นหญิงแพทย์สยาที่ล่อลวงให้คนลุ่มหลงก่อนที่จะนำมาลงโทษนะคะโมโมหินี ปรากฏอยู่ในเรื่องมหาภารตะที่ระบุว่าพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นสตรีเพศมาล่อลวง มาล่อลวงคนนั้นคนนี้นะคะ เอ่ออยู่หลายครั้งนะคะจนกระทั่งเนี่ยมาล่อลวง นนทกนะคะ มาล่อลวงนนทกแล้วก็สา สามารถ จะเอ่อ ทำให้นนทกหลงกลได้นะคะ โม โมหินีนี้เป็นเทวีแห่งความลุ่มหลงนะคะเป็นปางหนึ่งของ พระนารายณ์นะคะที่ล่อลวงคนให้ลุ่มหลงมาเพื่อเพื่อก่อนที่จะนำมาลงโทษหลังจากนนทกสิ้นใจแล้วนะคะก็มาเกิดในครรภ์ของนางรัชดานะคะ เอ่อซึ่งเป็น หนึ่งในมเหสีของท้าวลัสเตียน กำเนิดเป็นพญายักษ์สิบหน้ายี่สิบมือมีฤทธิ์แก่กล้าและสง่างามชื่อว่าทศกัณฐ์ เมื่ออายุสิบสี่ปีทศกัณฐ์ก็ได้ร่ำเรียนพระเวทและก็วิชาต่างๆกับพระฤาษีโคบุตรจนเก่งกาจไม่มีใครกล้าต่อกรด้วยนะคะ ในเวลาต่อมาทศกัณฐ์ก็ได้ขึ้นครองกรุงลงกา ต่อจากท้าวลัสเตียน มีนางการอัคคีเป็นมเหสีเอก ตอนนั้นกรุงลงกาก็ยังรุ่งโรจน์เกรียงไกรเหนือแผ่นดินอื่นในพื้นพิภพนะคะไม่มีใครเทียมเป็น เมืองที่รุ่งโรจน์นะคะ ทศกัณฐ์มีน้องร่วมมารดาเดียวกันอีกหกตนก็คือกุมภกันพิเภกพญาขอน พญาทูตตีเสียนและนางสามนักขานะคะในบรรดาวงยักษ์ไม่มีใครล่วงรู้ว่าพิเภกนั้นคือเทพบุตรเวสสุยานซึ่งมาเกิดตามคำสั่งของพระอิศวรเพื่อคอยช่วยเหลือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาปราบยักษ์ พระยายักษ์พิเภกตนนี้นะคะก็คือหนึ่งในผู้ชี้ชะตากรุงลงกาในภายภาคหน้า ส่วน เอ่อเรื่องของ พญาลิงทหารเอกของพระรามนะคะก็คือหนุมาน หนุมานน่ะ ก็ กล่าวถึงก่อนที่จะกล่าวถึงหนุมานนะคะก็กล่าวถึงท้าวโคดมครองราชย์มาช้านานอยู่ที่กรุงสาเกตนะคะ ยังไม่มีโอรสธิดาให้ชื่นใจสักวันหนึ่งพระองค์ก็เบื่อหน่ายในราชสมบัติก็เลย ออกบวชเป็นฤาษีพระฤาษีโคดมนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่กลางป่านับคืนนับวันได้ประมาณ สองพัน ปีหนวดเครายาวจรดพื้น พันกันลุนลุงรังจะไปเต็มไปหมดเลยนะคะลุงรังมากจนนกกระจาบสองตัวผัวเมียมาอาศัยทำรังอยู่วางไข่ทุกปี มีครั้งหนึ่งนกกระจาบออกไปจิกกินเกสรดอกบัว จนเพลินจนพบค่ำดอกบัวก็เลยหบกลีบกักตัวพ่อนกไว้รุ่งเช้า ดอกบัวบานออกพ่อนกก็เลยรีบกลับมารังฝ่ายแม่นก ก็รออยู่ทั้งคืนโมโห ต่อว่าพ่อนกเสียยกใหญ่ว่าแอบหนีไปนอนค้างกับนกนางนกตัวอื่นหรือเปล่า พ่อนกก็อธิบายเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อพ่อนกก็หมดปัญญาจะสาบานก็บอกว่า ก็พ่อนกก็เลยสาบานว่าถ้าพี่โกหกน้องนะ ขอให้บาปของพี่ที่ไม่มีลูกสืบวงเนี่ยมาตกเป็น เอ่อ จงตกมาเป็นบาปของพี่เสียเถิด พระฤาษีโคดมก็ได้ฟังก็สะดุ้ง ออกจากยานจิตใจหวั่นไหวไปตามคำของพ่อนก พระฤาษีก็เลยโกนหนวดเคราทิ้งแล้วก็ทำพิธีเสกหญิงงามนางหนึ่งขึ้นมาจากกองกองไฟชื่อว่านางการอัชนา แล้วก็อยู่ด้วยกันจนมีลูกสาวชื่อสวาหะ ฝ่ายพระอินทร์นะคะคิดเตรียมการทหารเอกไว้ช่วยพระนารายณ์อวตาร มาปราบยักษ์ก็เลยลอบลงมาสัมผัสกายนาง การอัชนานะคะนางก็เลยตั้งครรภ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกชายเป็นกายสีเขียวนะคะเพราะว่าพระอินทร์มีกายสีเขียวต่อมาพระอาทิตย์รู้ว่านางการอัชนามีใจชื่นชอบตัวเองอยู่ก็เลยสบโอกาสคิดเช่นเดียวกับพระอินทร์นะคะลักลอบลงมาลูบหน้าลูบหลังเล้าโลมนางการอัชนา นางก็เลย ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกชายกายสีแดงนะคะ พระพระฤาษีโคดมหลงคิดว่าลูกชายทั้งสองเป็นลูกของตัว แต่นางสวาหานะรู้ความจริงโดยตลอดวันหนึ่ง พระฤาษีโคดมก็พาลูกทั้งสามคนไปอาบน้ำ นางสวาหะช้ำใจ ก็เลย เออน้อยใจนะคะว่าพ่อน่ะหลงรักแล้วก็อุ้มแต่น้องชายปล่อยให้ตัวเองเป็นลูกแท้ๆน่ะต้องมาเดินเท้าเองพระฤาษีโคดมได้ฟังก็เอะใจก็เลยซักไซ้ถามสวาหะจนรู้ความจริงทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งเสียใจ เลยต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยพระฤาษีก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ใครเป็นลูกที่แท้จริงของตัวเอง ก็เลยสาบว่า ถ้าใครเป็นลูกเราก็ให้ว่ายน้ำกลับมาได้คนไหนไม่ใช่ก็ให้กลายเป็นลิงเข้าป่าไป พระฤาษีก็โยนลูกทั้งสามลงแม่น้ำปรากฏว่ามีเพียงสวาหะเท่านั้นที่ว่ายน้ำตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ส่วนลูกชายทั้งสองก็กลายร่างเป็นลิงกระโจนหายเข้าป่าไป พระฤาษีโคดมทั้งรักทั้งแค้นนางการอัชนาชี้หน้าสาปให้กลายเป็นหินกลางมหาสมุทรนางการอัชนาก็โกรธลูกสาวที่ปากโป้งไปบอกพระฤาษีโคดมก่อนจะกลายเป็นหินนางก็ได้สาปให้สวาหะไปยืนตีนเดียวเอามือเหนี่ยวกิ่งไม้ อ้าปากกินลมอยู่เชิงเขาจักรวาล ต่อมาก็มีลูกเป็นลิงมีฤทธิ์มากจึงพ้นคำสาป คือเขาบอกว่าจะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อมีลูกเป็นลิง นะคะพระอิศวรและก็พระอาทิตย์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยสงสารลูกชายที่ต้องกลายเป็นลิงป่าพเนจรก็เลยแบ่งฤทธิ์เดชให้แล้วก็เนรมิตเมืองขีดขินที่กว้างใหญ่งดงามให้ลูกพระอินทร์ชื่อว่า พญากากาศเป็นผู้ครองเมือง ส่วนพระ อาทิตย์ก็ชื่อว่าสุครีเป็นอุปราชนะคะฝ่ายพระอิศวรสงสารสวาหะที่ต้องคำสาปให้ทนทุกข์อยู่ที่เชิงเขาจักรวาล จึงให้พระพรายนำอาวุธวิเศษก็คือคทาเพชรตรีเพชรแล้วก็จักรแก้ว พร้อมทั้งพลังส่วนหนึ่งของพระอิศวรไปซัดเข้าปากนาง นับจากนั้นสวาหะก็ตั้งท้อง อยู่นานถึงสามสิบเดือนนะคะ ตั้งท้องอยู่สามสิบเดือน และ ใน ครรภ์ ครบสามสิบในวันอังคารเดือนสามปีขาน ท้องฟ้าเงียบสงบ เกิดแปรปรวนขึ้น ลิงเผือกตัวผู้ตัวหนึ่งกระโดดกระโจนเพ่นพ่านออกมาจากปาก นางสวาหะ แผงฤทธิ์ขยายกายใหญ่ เงื้อมฟ้า มีสี่หน้าแปดมือ อีกทั้งยังมีเขี้ยวเพชรกุณฑลและก็ขนเพชร หาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ทั่วท้องฟ้าเรืองรองรัศมีงดงาม ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่นะคะ ลิงเผือกชักตรีเพชรออกจากหน้าอกมามาวัดมากวัดแกว่ง สำแดงเดชจากนั้นก็หดกายลงมาก้มกราบแทบเท้าแม่ของตัวเองคือนางสวาหะ จึงพ้นคำสาปโผเข้ากอดลูกด้วยความตื้นตันใจ พระพายก็รับเป็นเป็นเป็นพ่อแล้วก็ตั้งชื่อตามคำสั่งของพระอิศวรว่าหนุมานนะคะ และอันนี้ก็คือก็คือ กำเนิดหนุมานนะคะหนุมานนี่อยู่ในวัยคะนองอยากลองกำลังฤทธิ์ของตัวเองก็เลยขอลาแม่นางสวาหะไปผจญภัย นางสวาหะจึงต้องตัดใจให้ลูกจากไปก่อนจากได้สั่งเสีย ว่าใครที่เห็นเขี้ยวเพชรกุณฑลขนเพชรของของลูก คนนั้นก็คือพระนารายณ์อวตารมาปราบยักษ์ก็จงถวายตัวรับใช้นะลูกรัก หนุมานจดจำขึ้นใจแล้วก็เหาะทะยานเที่ยวไปจนถึงป่าหิมพานต์ต่อมา เมื่อพระพายเห็นว่าหนุมานเที่ยวเล่น พอสมควรแก่เวลาแล้วก็จึงพาเข้าไปเฝ้าพระอิศวร พระอิศวรได้สอนคาถามหามนต์ต่างๆให้หนุมาน จนมีฤทธิ์แก้วกล้าแล้วก็พระราชทานพรถ้าถูกฆ่าตาย เมื่อลมพัด ก็ให้ฟื้นคืนชีพเหมือนเดิม จากนั้นพระอิศวรก็เลยชุบเหงื่อไคลของพระองค์เนี่ยให้เกิดเป็นพญาลิงชื่อว่าชมพูพาน เป็นผู้ที่มีความรอบรู้เรื่องยาวิเศษต่างๆ และให้ทั้งสองไปอยู่ที่เมืองเขียดขีดขินกับพญากากาศกับสุครีพ ต่อมาหนุมานได้ขอลาไปบำเพ็ญเพียรเพื่อเพิ่มพูนอิทธิฤทธิ์ให้แก้วกล้าอยู่ ที่ กัทลีวันตามลำพัง ป่ากัทลีวันนะคะ เอ่อแล้วก็ เมื่อถึงฤดูฝนบนสวรรค์เหล่าเทวดานางฟ้าทั่วสารทิศก็พากันมาร่วมรื่นเริงตามฤดู นางเมขลาผู้รักษาสมุทรถือลูกแก้ววิเศษเหาะไป ร่วมงานเช่นกัน รามาสูรก็เห็นลูกแก้ววิเศษส่องประกายแวววับไปทั่วท้องฟ้า ก็เลยอยากได้จึงเหาะทะยานเข้าไปช่วงชิง นางมณีเขขลาเหาะหลบหลีกอย่างว่องไว แล้วก็ถูกแกล้งชูลูกแก้วร่ายลำหลอกล่อ ทำทีเป็นเยาะเย้ย ยักษ์รามาสูรก็โกรธ ไล่ขว้างขวานใส่แล้วก็เล่าเรื่องเสียงฟ้าดังเปรี้ยงปร้างราวกับจะถล่ม แต่ก็ไม่เฉียดผิวกายนางมณีเมขลาแม้แต่นิดเดียว ขณะที่รามาสูรไล่ตามนางมณีเมขลา ไปนั้นพระอรชุนเทวดาแห่งยอดเขาจักรวาลก็ บังเอิญเหาะมาตัดหน้า รามาสูรจึงโกรธโผทยานเข้าสู้กับอรชุน อรชุนนี่นะคะเป็นลูกของพระอินทร์นะคะ อรชุนประมาทกำลังยักษ์ก็เลยเพลี่ยงพล้ำถูกรามาสูรจับขาเหวี่ยงฟาดกับเขาพระสุเมรุจนสิ้นชีวิต และและ ตอนนั้นเองนะคะที่ทำให้เขาพระสุเมรุเอียง เพื่อแก้แก้ไขไม่ให้เขาพระสุเมรุ เอียงนะคะ ให้ตั้งตรงเหมือนเดิมพระอิศวรก็เลยสั่งให้ ฝูงพญานาคเอาตัวพัน เป็นเกลียว ต่างเชือกพันรอบเขาพระสุเมรุแล้วก็ให้เหล่าเทวดารวมทั้งพญากากาศและสุครีพช่วยกันฉุดดึงหางพญานาค ไอ้ปวงเทพก็ออกแรงสุดกำลังเขาพระสุเมรุก็ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว สุครีพคิดวิธีขึ้นได้ก็เลยให้หมู่เทวดาออกแรงดึงหางพญานาคอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้สุครีพก็ใช้มือจิ้มสะดือพญานาคให้พญานาคสะดุ้งแล้วก็ ล่างกระตุกอย่างแรงกระชากเขาพระสุเมรุขยับพญากากาศก็รีบขยาย ขยายตัวให้ใหญ่โต แล้วก็เอาบ่าเข้าแบกยันเขาไว้แล้วก็ รวบรวมพละกำลังดันเขาพระสุเมรุให้ตรงเหมือนเดิม พระอิศวรก็เลยมอบตรีเพชรให้กับพญากากาศเป็นรางวัล แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้ชื่อว่าพาลี พร้อมทั้งประทานพร ว่าศัตรูที่รบกับพาลี จงมีกำลังลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วให้กำลังนั้นมาเพิ่ม เพิ่มให้กับพาลี แล้วพระพระอิศวรก็เลยฝากพระอบใส่ นางฟ้าดาราไปให้สุครีพเป็นรางวัลด้วย พระนารายณ์ซึ่งประทับอยู่ทักท้วงขึ้นว่าการฝากหญิงงามไปกับชายเปรียบเสมือนดอกไม้อยู่ใกล้แมลงภู่ ไม่อาจไว้ใจได้เกรงว่านางดาราจะไปไม่ถึงสุครีพ พาลีก็เลยให้สัตย์สาบานว่า ถ้าหากข้าแย่งรางวัลของน้องก็ขอให้ตายด้วยศรของพระนารายณ์เถิด เมื่อกลับไปถึงเมืองขีดขินพาลีทนความอยากรู้ไม่ไหวก็เลยเปิดผอบดูพพญาลิงเห็นนางดารา รูปโฉมงดงามมากก็เลยลุ่มหลงมีใจพิศวาสจนลืมคำที่ตนสาบานไว้เสียสิ้นเลย พาลีก็เลยครอบครองนางดาราเป็นมเหสีเสียเอง ทีนี้ ที่เขากล่าวถึงเขาหิมพานต์ที่ฤาษีสี่ตนบำเพ็ญ อยู่ด้วยกัน ทุกวัน ทุกวันจะมีแม่วัวห้าร้อยตัวมาหยดน้ำใส่อ่างไว้พระฤาษีให้พระฤาษีดื่มพระฤาษีก็แบ่งไปทานให้นางกบตัวหนึ่งกินเป็นประจำวันหนึ่ง พระฤาษีทั้งสี่ก็ไปพบธิดาพญานาคกำลังสมสู่อยู่กับงูดินก็เกิดความสมเพชว่า เป็นถึงพงพันธุ์พญานาคแต่กลับมัวเมาหลงหลงในความใคร่กระทั่งสมสู่กับงูดินต่ำสัก พระฤาษีตนหนึ่งก็จะเอาไม้ไปเคาะกลางร่างของธิดานาคเพื่อเตือนให้รู้สึกตัวธิดานาคสะดุ้งตกใจและอับอายจนต้องแทรกแผ่นดินหนีกลับเมืองบาดาล จากความอับอายกลายเป็นความฆ่าอาฆาตแค้นธิดาพญานาค ก็เกรงว่าพระฤาษีจะแพร่งพรายเรื่องนี้ไปถึงหูพระบิดาของตัวเองก็เลย ลอบมาคายพิษใส่อ่างนมหมายจะฆ่าพระฤาษีนางกบเห็นก็เลย คิดป้องกันไม่ให้พระฤาษีดื่มนมก็เลยสละชีวิตของตัวเองโดดไปสิ้นใจตายในอ่างนมพระฤาษีทั้งสี่เห็นซากนางกบแล้วก็อนาจใจคิดว่าคงตายเพราะความตะกละจึงเมตตาชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นางกบก็เลยเล่าเรื่องที่ธิดาพญานาคมาคายพิษไว้ให้ฟัง พระฤาษีทั้งสี่ก็ต่างซาบซึ้งใจจึงพิ จึงตั้งพิธีชุบนางกบให้เป็นหญิงสาวที่งามที่สุด ชื่อว่านางมนโทแล้วนำไปถวายเป็นข้ารับใช้พระอุมาผู้เป็นชายาของพระอิศวร นางมนโทรับใช้พระอุมาด้วยความจงรักภักดีนางจึงสอนพระเวทในการติด ตั้งกิจพิธีต่างๆให้จนเชี่ยวชาญ ส่วน ในช่วงนั้นนะคะพญายักษ์ เจ้าเมืองบาดาลที่มีชื่อว่าท้าววิรุฬหก เหาะเข้ามาเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาศด้วยความเคารพเทิดทูนเป็นล้นพ้นพญายักษ์ก็เลยก้มลงกราบพระอิศวร ทุกขั้นบันไดที่ขึ้นไปกราบทีละขั้นทีละขั้นแล้วบังเอิญคราวนี้พระอิศวรไม่ได้ประทับอยู่ที่อาสนะแท่นแก้วตุ๊กแกสารภูนะคะตุ๊กแกที่ชื่อสารภูอาศัยอยู่ที่เขาไกรลาศมานานมากแล้ว เห็นท้าววิรุฬหก กราบพระอิศวรเก้อก็เลยร้องท้าวว่า ตุ๊กแก ตุ๊กแก แล้วชูหัวเยาะเย้ยท้าววิรุฬหกโกรธมากเลยเงยหน้าขึ้นไปไม่เห็นพระอิศวร จึงถอดสันสังวานนาคนะคะ ขว้างใส่ตุ๊กแก สารภูจนร่างแหลกเหลวด้วยด้วยกำลังของพญายักษ์เขาไกรลาศก็เลยสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ทรุดเอียงอีกครั้ง เขาไกรลาศทรุดนะคะพระอิศวรประกาศว่าถ้าผู้ใดยกเขาไกรลาศให้คืนเหมือนเดิมได้พระองค์จะประทานทุกสิ่งให้ตามปรารถนา เหล่าเทวดาก็ผลัดกันมายก ยกเขาไกรลาศจนอ่อนแรงนะคะเขาไกรลาศก็ไม่ขยับเขยื้อนพระอิศวรก็เลยให้ เทวดา จิตติบทนะคะไปเชิญทศกัณฐ์มาช่วยพญายักษ์สิบหน้าทศกัณฐ์ก็ขยายร่างใหญ่ขึ้นมาหุมายี่สิบมือโอบเขาไกรลาศเอาเท้าถีบยันพื้นออกแรงดันเขาไกรลาศ ด้วยกำลังมหาศาลแล้วเขาไกรลาศก็กลับมาตรงเหมือนเดิมปวงเทพก็เห็นในพละกำลังของทศกัณฐ์ก็ ตัวสั่นไปตามๆกันนะคะด้วยด้วยความกลัวทศกัณฐ์นะคะเขาไกรลาศนั้นก็เหมือนกับแกนกลางของทั้งสามโลกนะคะทศกัณฐ์จึงปรารถนารางวัลที่สูงส่งทูลขอพระอุมาเป็นรางวัล พระอิศวรโกรธมาก ทศกัณฐ์บังอาจขอชายาของตนแต่ต้องจำต้องประทานตามสัญญาเพราะว่า ทศกัณฐ์ไม่อาจ เอ่อทศกัณฐ์ไม่อาจจะแตะต้องนะพระอุมาได้เพราะว่าเรือนร่างของพระนางร้อนเป็นไฟบรรลัยกันทศกัณฐ์จึงช้อนเท้าพระอุมาขึ้น ยกขึ้นทูลหัวเหาะไป อย่างทุลักทุเล ในที่สุดทศกัณฐ์ก็ทนพิษเพลิงเผาไหม้ไม่ไหวนะคะต้องพาพระอุมาลงเดิน ระหว่างทางกลับกรุงลงกาทศกัณฐ์ก็พบยักษ์ ยักษ์แก่นะคะยกยักษ์แก่ตัวหนึ่งตนหนึ่ง กำลังปลูกต้นไม้ โดยเอายอดฝังดินปลูกไม่เป็นหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะเอาเอารากชี้ขึ้นฟ้าทศกัณฐ์ก็เลยด่าว่าโง่ไอ้ยักษ์โง่ยักษ์เฒ่า เจ้า อย่าสิโง่หลาย เออไอ้ เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ เอ่อเจ้ายักษ์แก่ก็บอกว่าเจ้าน่ะโง่ข้าเสียอีกผู้หญิงตัวร้อนอย่างกับไฟยังจะพามาเผากรุงลงกาอีกหญิงดีๆอย่างนางมณโฑมีทำไมไม่พามา ทศกัณฐ์ฉุกคิดก็เลย เห็นคล้อยตามอย่างที่ยักษ์พูดจึงพาพระอุมาบังคืนพระอิศวรแล้วขอนางมณโฑมาแทนแท้จริงแล้วยักษ์แก่ก็คือพระนารายณ์แปลงร่างอวตารมานะคะจากนั้นพระนารายณ์ก็คืนร่างเหาะกลับไปที่เกษียรสมุทร ทศกัณฐ์ได้นางมณโฑมาก็พอใจมากเลยนะคะ อุ้มนางเหาะเหินไปหยอกล้อผูกรักสมัครรักใคร่จน ล่วงเข้าน่านฟ้าเมืองขีดขินขณะนั้นพาลีก็ออกว่าราชการเห็นยักษ์อุ้มสตรีนางหนึ่งข้ามหัวมาก็โมโห โจรทะยานขึ้นไป ดักไปที่หน้าทศกัณฐ์ เมื่อพาลีเห็นมณโฑรูปงามโฉมงามสะพรั่งก็มีใจปรารถนาคิดจะช่วงชิงมาครอบครองก็เลยประกาศท้ารบกับทศกัณฐ์ กระทำการหยามหมิ่นอุ้มสตรีสตรีเหาะมาข้ามหัวล่วงล้ำดินแดนของข้า จากนั้นทะยานเข้าต่อสู้กับทศกัณฐ์ในทันทีทศกัณฐ์สู้ไม่ได้นะคะเพราะว่า พาลีนั้นมี พาลีเนี่ยได้พรจากพระอิศวรนะคะว่าใครที่รบกับพาลีแล้วพลังครึ่งหนึ่งจะมาอยู่ที่กับพาลีนะคะ พญายักษ์สิบหน้าทั้งโกรธแค้นและก็เสียดายไม่อาจฝืนทนสู้ต่อไปเพราะว่าสู้กับพาลีไม่ได้หนีเอาตัวรอดกลับไปกรุงลงกาฝ่ายพาลีก็เชยชมร่วมห้องกับนางมณโฑสมใจ ทศกัณฐ์เครียดแค้นพาลีมากเลย เฝ้าคิดถึงแต่นางมณโฑทุกเช้าค่ำตรอมตรมอยู่นานเจ็ดเดือนพระฤาษีโคบุตร เป็นห่วงศิษย์รักมากก็เลยแนะนำให้ไปขอความช่วยเหลือกับฤาษีองคต ผู้เป็นอาจารย์ของพาลี พระฤาษีองคตเห็นว่าพาลีเป็นฝ่ายผิดจึงบอกพาลีให้คืนนางมณโฑให้กับทศกัณฐ์พาลีก็ไม่ไม่ ไม่ขัดอาจารย์นะคะก็ได้ให้ จะให้นางมณโฑคืนแต่ว่านางมณโฑตอนนั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่พระฤาษีองคตก็เลยเป่ามนต์นำลูกออกไปใส่ไว้ในท้องแพะ แล้วก็พาไปคืนให้กับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ แช่มชื่นทันตาพานางมณโฑกลับเมืองลงกาแต่งตั้งให้เป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งนะคะ ก็เรื่องก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักเรียนก็ได้รู้เรื่องของใครบ้างแล้ว หนึ่งทศกัณฐ์สองนางมณโฑ สามพาลี สุครีบ ใครอีกคะ สวาหะหนุมาน นะคะอันนี้ก็คือตัวละครหลายๆตัวที่นักเรียนรู้แล้วนะคะ ให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญจากเรื่อง รามเกียรติ์ที่ครูเล่านี้นะคะ เรื่องไหนก็ได้นะคะเป็น เอ่อจะเป็นตอน เอ่อเกี่ยวกับ เรื่อง ของนางมณโฑ เรื่องของทศกัณฐ์ หรือเป็นเรื่องของ พาลี กับสุครีบก็ได้นะคะ มันก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีชื่อตอนให้นะคะอย่างเช่น เอ่อ เรื่องนนทกก็เขียนเกี่ยวกับนนทกนะคะสรุปใจความสำคัญ มาให้คุณครูลงในสมุดนะคะ เรื่องทศกัณฐ์หรือกำเนิดทศกัณฐ์เรื่องหนุมาน เรื่องพาลีเรื่องนางมณโฑ เอ่อ ก็มีอยู่แค่นี้เนาะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะสรุปใจความสำคัญมาเอาเรื่องเดียวนะคะหรือใครจะเขียนหมดเลยก็ได้ที่ครูเล่าในวันนี้ มาส่งคุณครูในวันพุธหน้านะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอจบ วรรณคดีลำนำเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียน สรุปใจความสำคัญสั้นๆนะคะ ไม่ต้องเขียนยาว แล้วก็เอาแต่ใจความสำคัญ ให้เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนชื่อ ด้านล่างนะคะ สรุปใจความสำคัญของเรื่องอย่าให้เกินห้าบรรทัดนะคะ เขียนลงในสมุดวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่วันพุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ